วิธีการกินไหมที่ลิตาจะสามารถดูแลข้อของตัวเองได้โดยที่เขาไม่ต้องเจ็บตัวซึ่งผู้เชี่ยวชาญท่านก็เลยแนะนำกลับมาว่าอ่ะเอาการกิน
อ่าสวัสดีพี่น้อง มีผ้ามาเบิ่ง สูตรทำกบอั่วเนาะ
ทีนะคือเมื่อคอลลาเจนหมด
สูตรบ้านๆสูตรโบราณ
ตัวข้อจะต้องเป็นคนเติมกลับเข้าไปด้วยวิธีการที่ง่ายที่สุดคือการกินแต่ย้ำตรงนี้ค่ะว่าถ้าเลือกที่จะกินต้องกินให้ถูกด้วยจะต้องกินเป็นคอลลาเจนไทป์ทูตัวเดียวกับที่อยู่ในข้อเท่านั้น
ขั้นแรกไปเบิ่ง วัตถุดิบ พี่น้อง แล้วก็ ต่อเนื่องกับวิธีการ เฮ็ดเลย
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญท่านแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ
อ่าเบิ่งเลยพี่น้อง
ซี ซี แคลเซียม
จึง
เป็นแค่เรื่องผิวถ้าเรื่องข้อเรื่องเข่าต้องเป็นคอลลาเจน
อ่าแนะนำวัตถุดิบก่อนพี่น้องกบ
type ทูแบบนี้เท่านั้นนะคะ
อืม
ที่สำคัญคือตัวนี้เขายังมีแคลเซียมอีกสองตัวช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกมีวิตามินซี
กบตัวใหญ่ใหญ่ๆตัวนี้
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มีวิตามินดีและยังเพิ่มกรดอะมิโนที่จำเป็นกับร่างกายมาให้อีกสี่ชนิด
ตัวนี้กบตัวใหญ่กบเอาไว้ยัดได้พี่น้องนี่ เอา หนังมันออก
เพราะฉะนั้นทานแค่ตัวนี้ตัวเดียวได้เลย
เอาเครื่องในมันออก
จบแล้วครบ
เออเอาสับขามันออก
ได้ทั้งเรื่องของข้อและความแข็งแรงของกระดูกไม่ต้องไปซื้อทานแยกแล้วแล้วลิตาลองให้คุณพ่อทานมาแล้วพ่อลิตาพูดเองว่า
ให้มันเหลือแต่ ท้องมันจั่งซี้เนาะพี่น้อง เออวันนี้ผมก็เฮ็ด
รสชาติตัวนี้อร่อยมากจริงๆค่ะคือทานง่ายมากแล้วไม่มีกลิ่นคาวเลยเขาจะเป็นรสผลไม้หวานแบบไม่มีน้ำตาลทานไปสักระยะหนึ่งลิตาเห็น
จักโตนี่ห้า ห้าโตบักใหญ่ อ้าวตัวนี้
ชัดเจนมากจริงๆพ่อลิตาเจ็ดสิบเอ็ดกำลังจะเจ็ดสิบสองนะคะ
เนื้อมันบัดนี้พี่น้องเนื้อสับ
คนไม่อยากออกไปไหนไม่อยากทำอะไรแต่ทุกวันนี้วิ่งวิ่งทุกเช้าวันละสาม
ใครอยากเอา
สี่สี่ค่ะ
หนังสับใส่นำกันก็
ครั้งก็วิ่งแบบนี้ค่ะพี่ย่าเป็นชั่วโมงชั่วโมงนอกจากวิ่งแล้วทุกเช้าเขาจะเช็ดรถด้วยการปีนขึ้นไปสูงๆแบบนี้เช็ดรถเช็ดหลังคาได้ด้วยตัวเองและยังนั่งย่อขาลงมายองๆแบบนี้ทำได้นานมากและสบายๆค่ะไหว้พระคุกเข่าได้แล้ว
ได้พี่น้อง สับแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซุ่มขาซุ่มหัวซุ่มนี่มัน เอามาตัดสับใส่กัน สับใส่แบบนี้
คุกเข่าไหว้พระสวดมนต์ได้นานมากๆนะคะและยังสามารถปีนเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระได้ด้วยตัวเองเนี่ยปีนขึ้นไปเองไม่ต้องมีคนช่วยจับไม่ต้องมีคนช่วยพยุงค่ะแต่ว่าทุกวันนี้นั่งคุกเข่าสะดวกนั่งพับเพียบก็ได้
นี่ อ้าว เครื่องบาดนี้พี่น้อง ดู เครื่องนี่สิเน้น
สิ่งที่ดีใจคือคุณพ่ออยาก
ตะไคร้เลยพี่น้องนี่ไข่
กลับขึ้นไปบนชั้นสองแล้วเรียบร้อยแล้วคราวต่อไปเป็นที่ที่พ่อลิตาเขาเคยคิดว่าเขาจะไม่ได้ไปแต่ทุกวันนี้เขาไปที่ที่เขาอยากไปด้วยขาของตัวเขาเองแล้วไปแบบมีความสุขยิ่งออกกำลังกายทานอาหารเป็นประโยชน์พักผ่อนอย่างเพียงพอก็ยิ่งดีกับตัวของพ่อลิตาขึ้นไปอีก
ตะไคร้แล้วก็ ข่า กระเทียมพริก แล้วก็ ใบ มะกรูด นี่ครับเน้นไปทาง
ย้ำจริงๆกับทุกคนเลยค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นใครถ้าเป็นแบบที่พ่อของลิตาเป็น
ตะไคร้หลายกว่าเนาะพี่น้อง ไปเบิ่ง
ผู้สูงอายุคุณผู้หญิงใส่ส้นสูง
ตำได้บัดนี้พี่น้องตำเครื่องก่อน
คุณผู้ชายที่เคยออกกำลังกายแล้วใช้ข้อหนักๆลองเปิดใจทาตัวนี้ดูค่ะลิตามั่นใจมาตลอดจริงๆเพราะว่าพ่อลิตาเขาทานจริง
ไปเบิ่งวิธีการต่อเลยครับ ติดตามพี่น้อง
ทองไพลำของฉันน่ะ
มา ตำบัดพี่น้องมาตำ
เธอเองไว้ทุกอย่าง
ตำใส่ นี่ไปก่อน
แถมยังสวย ราวกับหยาดฟ้ามาดิน
กระเทียมหลายแหน่
ไม่รู้ฉันทำบุญด้วยอะไรนะ ถึงได้หล่อมาเคียงกายแบบเนี้ย
แหม
โอ้ยกระเทียมเพิ่นว่าอั่น
คุณมณีแล้วก็
กระเทียมก็หลายเติบแต่ว่า
ชมภัยมากเกินไปแล้วล่ะเจ้าค่ะ
ตะไคร้
นี่
ตะไคร้หลายแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง
ฉันพูดจริงๆนะ
เพิ่นถือกันกับตะไคร้กับบัว
ตั้งแต่นี้ไป เราจะอยู่ด้วยกัน
ถือกัน
เธอจะเป็นคู่คิด
ข่า
คู่ชีวิตของฉัน
ข่าบ่หลายแรงพี่น้อง
ไม่มีอะไรในโลกนี้ ที่ฉันหามาให้เธอไม่ได้ เราจะไม่มีวันพรากจากกันนะทองไพลำ
พริกแล้วแต่เลยพี่น้อง
เจ้าค่ะ
พริก กระเทียม มีสูตรตายตัวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กาวอย่างเดียวผมก็บ่ได้ตวง ใบอันนี้บ่ต้องตำก็ได้พี่น้องเอา ไว้ถ้าที่หลังไว้ถ้ายั่วๆใส่กับ
บ้านะคะเนี่ย
ไอ้นี่
คุณพี่ละออทำอย่างไรดีคะ
เนื้อมัน เอาติดตามพี่น้อง
รู้แล้วเวยังไม่มีใคร
มาแล้วสัก
เธออย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปนะ
ตามไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ตำมาประมาณนี้พี่น้อง
ที่ช่วยฟื้นบำรุง
มุน
ใช้
โมเมนต์มุนแบบ
ผสาน argan oil ที่ผ่านการ
แก้วนะพี่น้องมุนพ่อ
ช่วยบำรุงเส้นผมมากขึ้นสูงสุดถึง
ซ้ำหนึ่งนี่เนาะพี่น้องโมเมนต์มุนแห้งปานใดอ้าว ตอนต่อไป มาแล้วพี่น้อง เนื้อมัน ใส่ไปเลยพี่น้อง เนื้อห้าใส่ไปแล้ว อืม อืม ครับปรุงเลยพี่น้อง
ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานยืนยันว่าผลดี
ที่ ตัวนี้บ่แม่นตำเพื่อมูลดอกนี่ตำยั่วเพิ่นว่ายั่ว
เอ็น เอทารกสองศพซึ่งถูกทิ้งในพื้นที่สวนจตุจักรสนบางซื่อนั้นคือเด็กชายอายุสิบเดือนเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกและเด็กชายอายุหนึ่งเดือนเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ส่งให้มันเข้ากันนะพี่น้อง ใบ นี่ใส่ตอนนี้ อ่า อิหยัง
ซึ่งตรงกับนายส่องศักดิ์และนางสาวเจษฎาซึ่งเป็นพ่อและแม่จริงถือว่าพยานหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินคดีกับนางสาวเจษฎา
ผงชูรสพี่น้องใส่ ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลาย
แจ้งข้อกล่าวหากับนายส่องศักดิ์เพิ่มส่วนกรณีที่นางสาวเจษฎาเปิดรับบริจาคเงินและตอนนี้เหลือเงินในบัญชีห้าสิบบาทนั้นเจ้าหน้าที่จะเร่งสืบสวนว่าการตีลูกและทรมานลูกจนปากแหว่งตาบอดนั้นเพื่อหวังผลการขอรับบริจาคเงินหรือไม่นะคะติดตามทั้งหมดในข่าวเที่ยงช่องวันเวลา
อืม ต้องใส่ตอนนี้เลยพี่น้องเกลือ อ่า อ่าเกลือใส่ลงไป
สิบเอ็ดโมงสอง
กาเลยพี่น้องเลย
สูตรไหนก็สวยได้ด้วยสบู่อัมพิกา
สูตรบ่มีตายตัวผมก็ คือ ใส่ไปเพื่อยั่วบัดนี้พี่น้องยั่วให้เครื่อง ที่เราตำไว้นะครับ แต่เนื้อมันนี่เข้ากันนี่อันนี้ก็ยัง รออยู่ อ่าติดตามพี่น้อง ยั่วจะเข้าก่อน นี่ตามประมาณนี้พี่น้อง นี่ ทำประมาณนี้ ยั่วบ่แม่น
ยังมีเขี้ยวเล็บอีกจนได้
ว่ายั่วจักหานาทีพออ้าว ขั้นตอนซิมเด้อพี่น้องซิมเออนิ้วเฮาแตะๆเบิ่ง
ใครกัน
อืม
ที่บังอาจมาทำให้คุณมณีของไทยไม่พอใจ
ซิม
ก็ผัวเก่า
รสชาติแล้วก็ <laughs> ทุ่มทิ่มพี่น้องกบบ่ทันสุกเด้ออืมซิมเบิ่งเพื่อความแน่ใจ
บ้านพลากร กำลังจะลอยมาถึงปากฉันอยู่แล้วอ่ะ โอ้ย มันดันหาทนายไปยื่นต่อศาล
อืม ของผมนี่พอดีพี่น้อง
ขอวางเงินหนึ่งแสนบาทชำระหนี้
พอดีคือว่ารสเผ็ดรส
ที่เหลือจะจ่ายในหกเดือน
เข้มนัวพอดี
ศาลก็เลยยืดเวลาออกไปให้มัน
เออ รสชาติกลมกล่อมได้ได้ที่แล้วพี่น้อง ฮะมายัดกันบัดนี้พี่น้องยัดลงนี่
พี่ยอดนั่นเหรือเจ้าคะ จะไปเอาเงินมาจากไหน
อ่ามาเบิ่ง ขั้นตอนต่อไปพี่น้องติดตามครับ
รวมพวกเศษ
นี่มาถ่าย
ใจ ไม่ว่าใครตีตราว่าร้ายให้เราเป็น
อบ อบอบอบ
มาลัย
นี่
ชาย ร้อยเรียงวุ่นวาย
นี่
เสน่หา
เบิ่งวิธีการยัด
บริสุทธิ์กลับถูกยามให้ความต้องใจ
งัด
รัก
อัดลงไป
ใคร
หลังจากตามแล้วก็ยัดลงไป เมื่อก็ล่างแล้วล่ะ <laughs> อืม เห็นเปีย
สำนักข่าววันนิวส์เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์
บุเบิดก็ใส่ อิหยัง อ้าวเบิ่งนี่ ปึ๊บ ห้าตัว
ผลตรวจ ดีเอ็นเอศพทารกสองร่างที่ถูกทิ้งบริเวณสวนรถไฟตั้งแต่ปีห้าหก
บ่เบิดก็เอา ไม้เสียบพี่น้อง
และปี ห้าเจ็ด พบเป็นลูกนายเอ็มและนางสาวเจษฎาจริง
เอาผักอันนี้ใส่ นั่นแหละ
ตำรวจจ่อแจ้งข้อหาเจษฎาร่วมซ่อนเร้นอำพรางศพ
น้ำสิออกมา
ขณะที่ญาติร้องสอบพฤติกรรมเอ็มรับน้องไมมิ้นไปเลี้ยงจนตาบอด ทั้งที่เกิดมาแข็งแรงดี
นี่
ส่อทำทารุณจนลูกพิการแล้วนำรูปไปโพสต์ขอรับเงินบริจาค
เอา เสือฟางมาหอยนี่เอาไปตากแดด
เศรษฐาจ้อสื่อต่างประเทศ รอทักษิณพ้นโทษแต่งตั้งให้เป็นประธานที่ปรึกษา
เสียบ
มั่นใจเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ
รัดไว้พี่น้อง
ด้านภูมิธรรมเอาด้วย หนุนดึงทักษิณช่วยแก้ปัญหาประเทศ
ปึ๊บ นี่
ที่สำคัญเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมาย
นี่ ประมาณนี้ครับเอาเสือกมาหอยนี่ไปตากแดดป่ะ
อาม่าสู้ชีวิต ลากรถเข็นเร่ขายข้าวโพดคั่วดึกดื่นมืดค่ำหากขายไม่หมดไม่ยอมกลับบ้าน ทีมข่าวลงพื้นที่พบอาม่าสุดยอดคนแกร่ง ต้องการขายของหาเงินซ่อมบ้านที่ผุพัง ไม่เคยแบมือขอเงินใคร
เบิ่งกล่องเบิ่งกล่องนี่เด้อ
วันนี้คุยกับอาม่าหัวใจเพชรสดๆ
เสียบให้พี่น้องเบิ่ง
ในช่วงรอบวัน
ปึ๊บ อืม ไม่เบิด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวเที่ยงช่องวันนะครับ
เอาประมาณนี้พี่น้อง
วันนี้เราเจอกันครับวันศุกร์ที่ยี่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ่าฝากติดตามช่องนี้เลยพี่น้องทั้งสาธิต
ครับอยู่กับพี่โจวรจุลและผมท็อปชัยนนท์ครับ
ช่องสาธิตนี่แหละ
เป็นศุกร์ที่มีความคืบหน้าคดีที่พ่อฆ่าลูกตัวเองนะครับคุณผู้ชมครับ
มีหยังมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งในคลิปต่อไป คลิปนี้ก็อำลาพี่น้องเพียงแค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ
แล้วก็เป็นอีกคดีหนึ่งที่บิ๊กโจ๊ก